But if you need me, let me know.
เพื่อนและพี่ๆนะครับสำหรับคนที่ติดตามผมมาอยู่เนาะตอนนี้ผมก็ได้ทำการสั่งของมาเป็นที่เรียบร้อยครับผมตอนนี้ก็จะเป็นกล่องอะไรเดี๋ยวเราเข้ามาเปิดดูนะครับตรงนี้กล่องอะไรนะครับแล้วก็อันนี้มีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราเข้ามาเปิดดูกันนะครับที่สั่งมานี้อยู่ทั้งหมดประมาณเอาสลิปครับอ่ะผมจะขึ้นสลิปให้ดูเลยนะครับทุกคนไปดูกันเลยเดี๋ยวจะทำการเปิดนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับที่ผมได้ทำการทำการสั่งมานะครับเดี๋ยวไปเปิดให้ทุกคนดูก่อนนี้เปิดนี่ก่อนเลยเนาะดูก่อนนะครับของหนักน่าดูเลยนะเนี่ยก็ฟังหลายปีครับทุกคนใช้ได้เลยนะเอาของโอเคแน่นจังเลยวางโอเคโอเคอันนี้ก็จะเป็นโต๊ะวางคอมของผมนะฮะตรงจุดนี้ตรงจุดนี้นะครับตอนที่สั่งมานะเหมือนว่าของมันจะกระแทกพังละ <laughs> พังแล้วนะครับอันนี้พังละโอเคถือว่าอันนี้น่าจะตอนที่เขายกของวางของน่าจะโดนกระแทกสี่ขาเนาะหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่สองโอเคถือว่าครบอันนี้ก่อนอันนี้ก่อนเรามาดูเก้าอี้กันก่อนนะฮะดูก่อนที่พิงหลังหรือเปล่าน่าจะใช่ส่วนอันนี้อ๋ออันนี้เป็นที่นั่งเหรออันนี้จะเป็นที่พิงนะครับ ที่นั่งตรงนี้ ราคา หนึ่งพันหกร้อย กว่าบาท ที่นั่งนี้ หนึ่งพันหกร้อย กว่าบาท แล้วก็ส่วนโต๊ะนะครับ อ่า แปด แปดร้อย แปดร้อย บาท หนึ่งนี่โอเคนี้นะครับ <laughs> อันนี้ อันนี้มาเปิดของดูก่อนนะฮะ ยังไม่ได้ประกอบนะฮะ ให้ทีหลังเนาะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นแค่ข้างๆนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ อ่าบอกนั่ง น่าจะเป็นคู่มือในการประกอบนะ ก็ ราวๆก็ประมาณนี้นะครับ โอเค ได้รับของมาเป็นที่เรียบร้อยละ อันนี้มาให้ทุกคนดูของก่อนนะครับ อันนี้ผมมาให้ทุกคนดูของก่อนว่า ของมันครบไหม ส่วนการประกอบเดี๋ยวผมจะค่อยประกอบทีหลังนะครับ เดี๋ยวเอาไว้จะประกอบพร้อมกับ คอมที่ผมจะสั่งมานะครับ เพราะว่าคอมสั่งมาแล้วแหละ ใกล้จะมาถึงแล้วนะครับ น่าสักประมาณ วันที่หนึ่งนี้นะ รออีกสักประมาณวันที่หนึ่งของน่าจะมาถึงนะครับ เดี๋ยว เรามาดูครบเซต พร้อมกันเลยนะครับทุกคน คีย์บอร์ด เฮ้ย ไม่ขึ้น <laughs> ลงไป ลงไป เฮ้ย ลง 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 ไอ้ ลงไป ไอ้ยา ยา เหรอ แล้ววันนี้ นี่ก็ คู่มือ นี่ก็น่าจะเป็นจอคอมนะฮะ ไม่ไปนี่นั่ง อันนี้คือจอ ประมาณนี้ คู่มือ โอเค ลองนะครับ แล้วก็เป็นสายเคเบิลอะไรประมาณนี้ อืมตามนี้ครับ เป็นจอ อ๋อครบ โอเคครับก็เราๆประมาณนี้ของทั้งหมด อันนี้ตัวคอมยังไม่มาครับมาแค่ จอแล้วก็คีย์บอร์ดเมาส์ หูฟังนะครับแค่นี้นะครับ เฮีย
ดูนะ มาเร็ว
เหมือนแตกเลย เฮ้ย ดูนะครับ โอเค
แน่นอนโอ้อะไรวะ อย่าเล่น
โอ้ ตอนนี้นะครับ ของแตกนะครับ อันนี้นะครับของแตกนะครับ นี้กระจก แตกไปหมดแล้ว แตกไปหมดแล้ว อันนี้กระจกแตกนะครับไม่มีกระจกละ โอเค แตก อันนี้ครับชิ้นส่วนกระจกครับอ่ะแตกหมดแล้วครับ นี่ครับอะไรครับ พังหมดแล้วครับผม นี้ ของชิ้นส่วนครับ นี่อะไร นี่กระจกแตกหมดแล้วครับแล้วก็กระจกก็ใส่เมนอ่าเมนบอกด้วยแล้วก็ในของตัวการ์ดจออะไรประมาณนี้เสียไม่เสียอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่เท่าที่ดูกระจกแตกไปหมดแล้วนะครับแล้วก็ชิ้นส่วนก็ประมาณนี้นะฮะ แต่อันนี้คือในกล่องนะครับอ่ะ ส่วนชิ้นส่วน ก็ตามนี้ก็เราๆประมาณนี้ แจมแจม
ไหม
กระจกอันนี้แผ่นรอง
เห็นลองเห็นลองอะไร
คีย์บอร์ด
บอดอ่ะ
นี่ไงกระจก สวัสดีครับ นี่ก็เป็นชุดที่ผมได้ทำการสั่งมานะฮะ นี่ครับ อืม ก็เราๆประมาณนี้เลยนะ หน้าจอคอมนะฮะ แล้วก็แป้นพิมพ์ ลองเมาส์ ปื๊ส หูฟังอะไรประมาณนี้ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนข้างในนะครับ ก็จะเป็นในของการ์ดจอ จี ที เอ็กซ์ นะฮะ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti ส่วนในของ ซี พี ยู ก็จะเป็นในของ อ่า ไอ ห้า นะครับ เออ อยู่ที่ ไอ ห้า อ่า หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ เออ ประมาณคอสี่หรือมั้ง ไม่รู้ว่าจำไม่ได้ละว่าอยู่คออะไรครับ ที่สั่งซื้อไปนะฮะ ก็เราๆประมาณนี้นะ ไม่ชัดต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวจะลองเปิด และเทสให้ทุกคนดูนะครับ ลองเปิดคอมให้ทุกคนดูแล้วกัน อ่ะครับ เปิดเป็นที่เรียบร้อยละ ดูครับ ก็เราๆประมาณนี้นะ แผ่นรองเมาส์นี่ถือว่าดีนะ <laughs> มีอะไรนะ มีไฟ อาร์ จี บี ด้วย ที่จริงๆไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะ เพราะว่า ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ฮะ คีย์บอร์ด เมาส์ อ่ะ อ่า คืออันนี้กระจกนะครับ กระจกก็คือที่จริงๆอ่ะ ตัวคอมนี้มา ตัวคอมชุดนี้มานานแล้ว แต่ว่ากระจกแตกครับ แล้วก็ อ่า แผง อ่า ลองเมาส์ ลองคีย์บอร์ดเนี่ยเขายังไม่ส่งมาให้นะครับ แล้วก็ให้เขาส่งในของกระจกมาใหม่ด้วย เพราะว่ากระจกแตกนะ ก็เลยให้เขาส่งมานะฮะ นี่ครับ อืม สีสันก็จะ รอๆประมาณนี้นะครับ เนาะ นี่ครับ อืม หูฟัง ทุกอย่างพร้อม เก้าอี้ก็พร้อม รวยครับ แค่อย่างเดียวก็คือ ที่บ้านไม่สามารถติดตั้ง อ่า เน็ตบ้านได้นะ เน็ตไฟเบอร์ เออ คือโทรไปถาม อ่า ศูนย์ติดตั้งเน็ตบ้านแล้วแหละ แต่ว่าเขาบอกว่า อืม เขตที่พี่อยู่อ่ะ มันไม่สามารถติดตั้งได้ ก็ตามนี้แหละ ก็เห็นเน็ตพี่มันไม่แรง ยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ น้องๆทุกคนนะฮะ ที่บ้านมันไม่สามารถติดตั้งเน็ตบ้านได้นะ ก็เลย อืม เดี๋ยวมันไม่แรงอ่ะ ไม่สามารถ stream ได้แบบเต็มๆนะฮะ โอเคเนาะ ก็รีวิวประมาณนี้แล้วกันในของชุดที่ทำการสั่งไปส่วนราคาก็ตามสเปคที่ผมได้ให้ทุกคนดูเลยนะครับ โอเคนะครับ ยังไงยังไงก็อย่าลืมนะครับ ให้ทุกคนครับ กดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ